สวัสดีค่ะ พบกับปิ๊งจิราภาในรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ แล้ววันนี้ปิ๊งพาทุกคนมาที่โครงการพฤกษา สี่สิบ นะคะ ซึ่งอยู่ที่คลองหลวงคลองสามปทุมธานีนั่นเองค่ะ โดยบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านเลขที่ ห้าสิบหกทับเจ็ดสิบ นั่นเองค่ะ ซึ่งอยู่ในโครงการพฤกษา สี่สิบ แห่งนี้ค่ะ และโครงการนี้นะคะมีสิ่งอำนวยความสะดวกคือสนามเด็กเล่นอยู่ภายในโครงการค่ะ และก็ยังมีร้านสะดวกซื้อต่างๆนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ มีพื้นที่ใช้สอย สิบเก้า ตารางวาค่ะ และเหมาะสำหรับคนที่อยากเปิดเป็นร้านสะดวกซื้ออยู่ด้านล่างเล็กๆนะคะ หรือร้านมินิมาร์ทหรือเป็นธุรกิจขนาดย่อมได้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันในบ้านเลยค่ะ ค่ะและเข้ามาภายในบริเวณตัวบ้านนะคะ ในส่วนแรกนะคะก็จะเป็นบริเวณที่สามารถทำเป็นร้านสะดวกซื้อได้อย่างที่ปิ๊งบอกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านมินิมาร์ทหรือใครอยากทำเป็นร้านขายกาแฟขายน้ำขายเบเกอรี่ก็สามารถทำได้ค่ะ และในบริเวณนี้นะคะ ก็จะมีส่วนบริเวณของห้องเก็บของอีกหนึ่งห้องค่ะ ซึ่งสามารถเก็บของได้เลย และทางด้านซ้ายมือของปิ๊งนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณของตัวบ้านที่จะมีประตูกระจกสไลด์บานขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งจะทำให้เราแบ่งสัดส่วนระหว่างส่วนข้างหน้าที่สามารถทำเป็นร้านสะดวกซื้อได้กับภายในบ้านค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูภายในบ้านกันค่ะ ค่ะเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ ส่วนแรกที่เราจะเจอก็คือบริเวณห้องโถงที่สามารถทำเป็นห้องนั่งเล่นได้ค่ะ โดยบริเวณนี้นะคะ อย่างด้านขวามือของปิ๊งนะคะ สามารถวางโซฟาขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ และทางด้านตรงข้ามก็สามารถ built-in ทำเป็นชั้นวางทีวีได้ค่ะ ส่วนทางด้านซ้ายมือของปิ๊งนี้นะคะ ก็จะสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ ซึ่งสามารถรับประทานได้ หกถึงแปด คนกันเลยทีเดียวค่ะ และถัดไปนะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของบริเวณห้องซักผ้านะคะ สามารถทำเป็นที่จัดเก็บหรือจัดเตรียมสำหรับซักผ้าได้ หรือใครจะทำเป็น built-in ชั้นวางของก็สามารถทำได้ค่ะ ค่ะ และภายในบริเวณชั้นหนึ่งแห่งนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำให้หนึ่งห้องนะคะ โดยมีสุขภัณฑ์ภายในครบครัน และห้องน้ำมีขนาดกว้างค่ะ ค่ะ และบริเวณนี้นะคะ เป็นบริเวณท้ายของตัวบ้านนะคะ ซึ่งเราต่อเติมเป็นห้องครัวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยมีประตูกั้นอยู่ แล้วก็จะมีกระจกนะคะ เป็นหน้าต่างสามารถเปิดให้อากาศถ่ายเทภายในห้องครัวได้ค่ะ โดยห้องครัวนะคะ ก็ยังมีพื้นที่ที่สามารถทำเป็นพื้นที่ซักล้างได้อีกด้วยค่ะ ค่ะ และเดี๋ยวตอนนี้ปิงก็จะพาขึ้นไปดูที่ชั้นสองกันค่ะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะปิงก็อยู่บริเวณชั้นสองของตัวบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยชั้นสองนี้นะคะมีถึงสามห้องนอนด้วยกันค่ะ โดยห้องนอนแรกนะคะเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ เป็น Master Bedroom อยู่ทางด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ แล้วก็จะมีอีกสองห้องนอนเล็กค่ะ อยู่ทางด้านท้ายของตัวบ้านนั่นเองค่ะ และบริเวณส่วนกลางของพื้นที่ชั้นสองนะคะ ก็จะมีห้องน้ำค่ะ ซึ่งมีสุขภัณฑ์ให้ครบครันค่ะ สามารถใช้งานได้สะดวกเลยค่ะ และห้องนอนนี้นะคะก็เป็นห้องนอนใหญ่ของตัวบ้านนั่นเองค่ะ โดยห้องนอนนี้นะคะ จะมีหน้าต่างให้ถึง สอง จุดด้วยกันนะคะ สามารถเปิดระบายอากาศให้อากาศถ่ายเทภายในห้องได้สะดวกค่ะ และที่สำคัญนะคะ สามารถวางเตียงได้ขนาดใหญ่ถึง หก ฟุตเลยนะคะ และสามารถทำเป็นโซน walk-in closet ก็ได้ค่ะ สามารถ built in ชั้นวางทีวีได้อีกด้วยค่ะ ส่วนห้องนอนนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนเล็กของตัวบ้านค่ะ ซึ่งห้องนอนทั้งสองห้องมีขนาดเท่ากันนะคะ สามารถวางเตียงขนาดใหญ่ได้ค่ะ และภายในห้องก็จะมีหน้าต่างให้หนึ่งบานนะคะ สามารถเปิดให้อากาศถ่ายเทสะดวกภายในห้องได้ด้วยค่ะ และก็จะมีการติดตั้งเหล็กดัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
การเดินทางไปยังบ้านพฤกษา สี่สิบ เริ่มต้นที่หน้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ขับตรงไปบนถนนรังสิต นครนายก ห้า กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนโยธาธิการคูคต คลองหลวง ขับต่อไปอีก สี่ กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับบ้านเลขที่ ห้าสิบหกทับเจ็ดสิบ ของเรานะคะ อยู่ที่โครงการพฤกษา สี่สิบ นั่นเองค่ะ โดยโครงการนี้นะคะตั้งอยู่ในทำเลศักยภาพมากๆเลยค่ะ ใกล้กับเซียร์รังสิต ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต สามารถเดินทางได้สะดวกเลยค่ะ และใครนะคะอยากสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับบ้านหลังนี้นะคะ สามารถติดต่อทีมที่ปรึกษาการขายของเราได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะตอนนี้การยื่นขอเสนอสินเชื่อก็ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นค่ะใครที่กำลังตามหาทาวน์โฮม ทาวน์เฮาส์ บ้านหรือคอนโดอยู่นะคะ สามารถติดตามปิ๊งใน อี พี ถัดๆไปได้นะคะ ในโซเชียลมีเดียทั้งสองช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook ที่ J Asset Management ค่ะ แล้ววันนี้ปิ๊งต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า เรื่องบ้านๆ by J Asset Management สวัสดีค่ะ